ข้อ 29 นะครับ โจทย์ถามหาผลรวมของจำนวนนับที่หารด้วย 3 ลงตัว ที่มีค่าอยู่ระหว่าง 14 ถึง 373 คำว่าระหว่าง 14 ถึง 373 ก็คือเริ่มที่ 15 16 17 18 19 20 21 ไปเรื่อยๆ จนถึง 372 เลือกมาเฉพาะตัวที่ 3 หารลงตัว 3 5 15 3 6 18 3 7 21 และมาดูว่าตัวสุดท้ายเนี่ยคือเลขอะไร ท่านก็เช็คกันก่อนว่า 372 เนี่ยหารด้วย 3 ลงตัวไหม 3 1 เป็น 3 ดึง 7 ลงมา 3 2 6 1 2 3 4 12 เศษ 0 เศษ 0 แสดงว่าหารลงตัว แสดงว่าเราได้พจน์สุดท้ายมาทั้งหมด ก็คือได้มาครบแล้วนะครับ 372 เอาล่ะปัญหาก็จะติดอยู่อย่างเดียวก็คืออะไรหาจำนวนพจน์ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ นั้นก่อนอื่นขอเขียนเรียงกันก่อน 15 18เขียนเป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ 15 บวก 18 บวก 21 บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวก 372 ครับ โอเคนะ ดังนั้นก่อนอื่นเลยต้องหาอะไรครับ หาจำนวนพจน์ก่อน หาจำนวนพจน์ทำยังไง an เท่ากับพจน์สุดท้ายครับ an เท่ากับพจน์สุดท้าย an ก็คืออะไรครับ ห่าง 3 ใช่ไหม ห่าง 3 ก็เป็น 3n บวกพจน์แรกคือ 15 ตัวนี้คือ 3 เลยต้องมาบวกกับ 12 เท่ากับพจน์สุดท้ายคือ 372 นั่นเอง 3n เท่ากับ 360 แสดงว่า n เท่ากับ 120 นั่นเอง มีอีกเทคนิคนึงนะครับ มีอีกเทคนิคนึงก็คืออะไร 372 หารด้วย 3 ลบด้วย 14 หารด้วย 3 นั่นเอง 372 เมื่อสักครู่นี้เราหาได้เท่าไหร่ครับ 124 ใช่ไหม ลบด้วย 3 4 12 เอาตัวข้างเศษไม่ต้องสนใจฮะ เอาตัวข้างบนมาลบกันได้เลย 124 ลบ 4 ตอบ 120 ตัวนั่นเอง ดังนั้นก็เข้าสูตรเลย S 120 ก็คือ 120 ส่วน 2 คูณพจน์แรก 15 บวกพจน์สุดท้าย 372 แบบนี้ 2 ตัดได้ 60 คูณ 387 ข้อนี้ตอบ 23220 ครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ให้เวลา 3 วินาทีนะครับ